โอ้ย ฟินมากเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดมันงาม ดูจ้ะ อือหือ ขาดขาด อือหือ ดังพึดปะเนาะ นี่ งามงาม อือหือถอนมา ทั้งยวกจ้ะ อันนี้อ่อนๆ ขอหย่อนเอาเด้อ เนี่ย สับราบเลย เดินไปเก็บไป ยายสนไม่ชอบอะไร ไม่ชอบที่เขา มาเก็บแล้วเขา เนี่ยลอยเข้ามา ตัดเอามาเช้านี่ คนฟินจ้ะ เขาถอนขึ้นแล้วเขาก็ตัดลากกองเต็ม เขาจะเอาแต่ดอกใหญ่ๆเขาเอาไปตากไงคะดอกเล็กๆแบบนี้เขาไม่เอา อันนี้ก็ มันไกลเห็ดพิษมากเขาก็ไม่เอาเนี่ยเห็ดพิษอยู่เต็มเนี่ยเห็นไหม เขาก็ไม่เอาเหมือนกันจ้ะ เห็ดเต็มไปหมดพี่น้องจ้ะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนก่อน เพียบไปเลย มาดงนี่ไม่เคยผิดหวังสักที อืม ขายังเหลืองอยู่ อืม ถึงบอกว่าถ้าคนบ้านเขาเก็บเขาจะเอา ดอกไหนที่ว่านั่นเด้อ ถ้าเขาไปตากแห้งน่ะ เต็มไปหมด โทรคุณตาแล้วจ้ะคุณตาจะมารับก็เลย แบะเก็บไปก่อน เกือบเหยียบ อุ้ยนู่นอีกดอนใหญ่นึง เยอะไปหมด อุ้ยดอกใหญ่ๆ มีแต่ช่อใหญ่ๆเลยหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีทักทายด้วยจ้าเด้อ เก็บเห็ดด้วยกันจ้า ดู สองกระจุก ได้เป็นกำเลยพี่น้อง นี่ก็สวยๆ พรุ่งนี้คงมาป่าเดิมอีกนั่นละจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ เพราะว่ายายสนยังเดินไม่หมดป่าเลยจ้ะ เนี่ย ขอโทษขออภัยที่ไม่ถอนเห็ดเพราะอะไร มันมาทั้งยวง <laughs> งานเข่าพี่น้องเอ้ยมีดอยู่ใส ยายสนบอกถอนแล้วงานเข่าเลย มาทั้งกระจุกเลยพี่น้อง ยิ่งค่ำเห็ดยิ่งเยอะ อุ้ยเห็ดพิษเยอะแท้ ไม่กล้าเอาเด้อพี่น้องเด้อ เห็นเมื่อกี้เนี่ย ว้า เอา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ตรงไหนที่มีเห็ดพิษใกล้ๆเราก็ไม่เอาไปกินเด้อ ยิ่งจะกลับบ้านยิ่งจะเยอะเออเฮ็ดก็ได้ นะ เป็นช่อเป็นช่ออยู่ นู้นจ้ะเต็มไปหมด อ้าวแดดออกแล้ว ฝนตกแดดออกจ้ะ แต่คนก็เก็บจนมือแข็ง โอ้ย ปวดหลัง กระเดือกเฮ็ดอยู่ในหลังนี่พี่น้องเอ้ย ปื๊ดเฮ็ดกระหลาย มันจะ มันจะไปซ้ายไปขวา งาม เป็นป่าเป็นดงเป็นดอนเลย นู่นดอกใหญ่ เป็นดอนเลยจ้ะ ขาสวยๆ อันนี้รอยเขาเสีย เนี่ย เก็บแป๊บเดียวก็จะเต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวจ้ะ ขากล้อง สวยๆเลย มีแต่ขางามๆเลย ดอนนี่เขามาเก็บรอบที่สามแล้วด้วยจ้ะเด้อ แต่เห็ดเยอะมาก มาเยอะมาก ดูขนาดมารอบที่สามแล้วจ้ะนี่ ยังเต็มไปหมดนู่น เยอะแยะไปหมดเลย แต่ลมลมตกแล้วเด้อพี่น้องเด้อมืดแล้ว กระเดือกเฮ็ดอะไรหลังนี่ก็ โอ้ย ดู ส่องเห็นไหมพี่น้อง ยายสนมันไม่มีคนมาด้วย คุณตาแกก็ไม่มาแกว่าเธอมาวันหนึ่งหลายชั่วโมงแกอยู่ด้วยไม่ได้จ้ะ วันหนึ่งมันหลายชั่วโมง ก็หลายชั่วโมงจริงๆมาตั้งแต่ไหนมาตั้งแต่ห้าโมงเช้าจ้ะ ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วจ้ะ ปาไปหกชั่วโมงแล้ว เราก็ถ่ายทำคลิปไปด้วย ถ้าว่าเดินเก็บ ไม่ต้องถ่ายทำคลิปน่ะแป๊บเดียวมันก็เต็มถังจ้ะ เต็มตะกร้าเนี่ยแป๊บเดียว สวยๆจ้ะ งานเข้ายายสนแล้ว ไปทางไหน ข้างหลังยังเต็มอยู่ แต่ไม่โง่กลับเด้อพี่น้องเด้อ ไปหน้าก่อน ไปหาทางกลับบ้านจ้ะ ไม่ไหวแล้ว ในเป้นี่ก็ หลังจะหักแล้วจ้ะ มาเด้อ เก็บด้วยกันทุกคนเอ๋ย เก็บฟินเก็บมันเลยจ้ะ มาได้อีกรอบนึงอยู่นี่ ดอกเล็กๆยังมี นี่มารอบที่สามแล้วจ้ะ งามแท้ นึกว่าสองดอกสามดอกจ้ะ หนาวหนาว จะลงไหมยายสน มองหาทางก่อนเด้อ ไปทางไหนมันจะเดินใกล้ ตรงนี้เรามาเก็บแล้ว ในคลิปที่ผ่านมา ลัดไปตรงนี้เลยจ้ะ มาเด้อเดินไปกับยายสนจ้ะ ที่ว่ามาเจอคนฟินมาเก็บ อยู่แต่จะช่วยเขาเก็บน่ะ บอกมาเก็บเอาตรงนี้ ตรงนี้ เรียกเขามาเก็บด้วยซ้ำไป ยายสนไม่ห่วงหรอกจ้ะ ถ้าเจอแบบนี้ แต่ว่าปีหน้าจะทันเขาไหมแค่นั้นแหละ เพราะเขารู้ที่แล้วบอกไง เกือบเหยียบนางซะแล้ว เอาซะเถอะ นี่ ตาก็มองหาแต่ทางกลับบ้าน เกือบจะเหยียบเพชร แต่ตรงนู้นยังไม่ได้ไปเก็บเลยจ้ะ ฝั่งทางนู้น เอาไว้วันหลัง ไม่ได้มาอีกก็ให้มันเน่าไป ไปป่าใหม่ ดูมันเน่าเต็มโคกอยู่นี่ ดอกดำปีอยู่นี่ เอซาโอตา ถามว่าเอาได้ไหม ถ้าเอาไปก็ต้อง ไปทำในคืนนี้เลยจ้ะ มันทำไม่ทันแล้วจ้ะ มันมืดแล้ว เดินออกป่าเป็นเพื่อนกันพี่น้องจ้ะชมธรรมชาติไปด้วยกันเก็บไปด้วย ทำไมถึงบอกว่าวันนี้ทำไม่ทัน จะไปงานวันเกิดเขาจ้ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ หาทางกลับบ้านแล้วจ้ะ สวยๆจ้ะ สวัสดีทักทายเด้อทุกคนจ๋าเก็บด้วยกันจ้ะ เฮ็ดมีแต่งามๆอ่อนซ้อน เดินถอนแล้วเนี่ย มันขึ้นใหม่เนี่ย เอ้ย วันดอกกุหลาบเลยจ้ะ งัดขึ้นมาสวย ป่ายาคานี่ก็มี มีทุกที่เลย ตรงนู้นตรงนู้นก็งาม สิหอดบ้านไหมเนี่ย พี่น้อง เฮ้ยหลายแท้ อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ย ได้มาทางกระจุกเลย เอาไว้ริมๆเนี่ย ดินจะไปล่วงใส่เขา เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาร้อนนี่ก่อน งามแท้ โอ้ กล้องก็ดับ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดแล้วจ้ะ มีแสงแดดแล้วค่อยยังชั่ว โน่นอีกกระจุกนึง สวยๆจ้ะ อันนี้ดิ้งนะจ้ะ
เลย
โพดพอเฮ็ดงาม อู้อยู่อ้อมต้นไม้เลยพี่น้องเอ้ย กล้องหมุนหน่อยเด้อ หมุนตามต้นไม้จ้ะ จ้ะ เอาได้ไหมอันนี้ ได้สองดอกจ้ะ เขาเดินเด็ดเอาแต่ดอกบานๆจริงๆเด้พี่น้องเนี่ย ดอกแบบนี้สวยๆ หรือว่าเขาเดินไม่เจอ อุ๊ยขอโทษขอไป สวยๆจ้ะ อ๋อยายสนรู้แล้วจ้ะ ทำไมเขาปล่อยเห็ดทิ้งไปเยอะ ยายสนมองมา เห็นตะกร้าเขาเต็มจ้ะ ตะกร้าเขาเต็ม เขาเลยเอาเฉพาะดอกที่ว่าไหนนั่นไป พรุ่งนี้ยายสนจะมาทันเขาไหมเนี่ย <laughs> ลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ เขาเด็ดเอาแต่ดอกไหนที่นั่นไป เขาทิ้งไว้เต็มตะกร้าเขาล้นมองมา เขาบอกว่าเขาใส่ถุงไว้ปากทางนู่นก็มี แล้วก็มาเก็บกับยายสน เสร็จแล้วตะกร้าเขาเต็ม จนพูนน่ะ ถึงบอกว่าทำไมเขาไม่เอาเห็ดไป เห็ดเยอะแยะที่ไหนได้ตะกร้าก็ล้น ออกไปแล้วจ้ะ